หลังจากการทดลองของ ดาวิสันกับ เชอร์เมอร์นะครับ ก็มีนักวิทยาศาสตร์ที่ทำการทดลอง หลังจากนั้นอีก มากมายนะครับ เพื่อแสดงให้เห็น สมบัติความเป็นคลื่นของ อนุภาค นะ ในรูปนี้ เป็นตัวอย่าง ของการทดลองอันหนึ่ง ซึ่ง จะดูสมบัติความเป็นคลื่นของอนุภาคของอิเล็กตรอน นะครับ ซึ่ง วิธีการที่ทำการทดลองก็คือ ให้อิเล็กตรอนวิ่งเข้ามาผ่านช่องเปิดแคบๆ อันนี้ทำแบบการทดลองสลิตคู่ของยังเลย นะครับ แต่ว่าช่องเปิดแคบอันนี้เนี่ยเป็นช่องเปิดแคบทางไฟฟ้าในความหมายที่ว่า จะมีโลหะนะครับที่มีประจุบวก ตรงกลาง แล้วมีโลหะ2อันที่มีประจุลบ จริงๆก็คือเป็นกราวนะครับ ต่อกราว แต่ว่าเนื่องจากตัวนี้เป็นประจุบวก ก็จะเหนี่ยวนำให้ตรงสองฝั่งนี้เป็นเกิดประจุลบเกิดขึ้น นะครับ ซึ่ง เมื่อ อิเล็กตรอน ที่มีประจุลบวิ่งเข้ามา ก็จะถูกประจุลบ ที่อยู่ สองด้านนี้ผลัก แล้วก็ถูกประจุบวกที่อยู่ตรงกลางดึงดูดเข้ามา สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือลำอิเล็กตรอนจะถูกบีบให้เคลื่อนที่ผ่านบริเวณแคบๆสองบริเวณนี้ ครับ เสร็จแล้วก็ไปตกลงบนฉาก ผลที่น่าสนใจก็คือว่า เมื่อ ตอนที่เรายิงอิเล็กตรอนเข้าไปทีละตัวทีละตัวเนี่ยนะครับ เมื่ออิเล็กตรอนไปตกบนฉากก็จะเกิดเป็นจุด สว่างสีขาว อย่าง ในรูปนี้ ที่แรกที่ดูก็คือว่าอิเล็กตรอนนี้ก็ตกอย่างสุ่มนะไม่มี รูปแบบ ที่แน่นอนนะไม่มีรูปแบบที่ชัดเจน ตกกระจายอย่างสุ่ม นะครับ แต่เมื่อ เราให้อิเล็กตรอนที่ไปตกเนี่ยมีค่ามีจำนวนมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น เราพบว่ามันเกิด รูปแบบบางอย่างเกิดขึ้น มีบางบริเวณที่อิเล็กตรอนไปตกมากขึ้นมากนะและมีบางบริเวณที่อิเล็กตรอนไปตกอยู่น้อยนะตรงนี้อิเล็กตรอนตกมาก ตรงนี้อิเล็กตรอนตกน้อย นั่นหมายความว่า <coughs> ถ้าให้อิเล็กตรอนไปตกจำนวนน้อยๆเนี่ย เราอาจจะมองไม่เห็นรูปแบบ แต่เมื่อ ให้อิเล็กตรอนไปตกมากๆมากถึงระดับหนึ่งเนี่ยเราจะเริ่มเห็นรูปแบบมากขึ้น รูปแบบที่เห็นนี้เป็นรูปแบบเหมือนกับลวดลายการแทรกสอดนะมีบริเวณที่เป็นแถบมืดแถบสว่างแถบมืดแถบสว่างสลับกันไป แต่แถบมืดแถบสว่างลักษณะที่มีลักษณะของไอ้แถบมืดแถบสว่างนี้จะเกิดขึ้นเมื่อเราใส่อิเล็กตรอนเข้าไปจำนวนมาก นั่นหมายความว่าการเกิดลวดลายการแทรกสอด ตรง บนฉากเนี่ยนะครับ เป็นลวดลายการแทรกสอด ที่เกิดขึ้น ในลักษณะของ ความน่าจะเป็น ในลักษณะของ นะครับในลักษณะของความน่าจะเป็น นั่นก็คือ ถ้ามีจำนวน เหตุการณ์หรือจำนวนอิเล็กตรอนไม่มาก เราจะมองไม่เห็นรูปแบบที่ชัดเจนแต่เมื่อมีเหตุการณ์เกิดขึ้นมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเราจะมองเห็นรูปแบบของอิเล็กตรอนชัดเจนขึ้น คล้ายๆกับสมมุติว่าเราโยนเหรียญหัวก้อยเนี่ย ถ้าเราโยนน้อยๆเนี่ยเราสรุปไม่ได้ว่า จำนวนครั้งที่เกิด เหรียญออกหน้าหัว จะเท่ากับจำนวนครั้งที่ออกหน้าก้อย ใช่ไหมครับถ้าเราโยนไป10ครั้งเนี่ยเป็นไปได้ที่จะออกหน้าหัว7ครั้งหน้าก้อย3ครั้งหรือหน้าก้อย8ครั้งหน้าหัว2ครั้งก็เป็นไปได้ แต่ถ้าเราโยนเหรียญจำนวนมากๆเป็นร้อยเป็นพันครั้งเนี่ย แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะออกหน้าหัว200ครั้งหน้าก้อย800ครั้ง ส่วนใหญ่จะออกหน้าหัวหน้าก้อยใกล้ๆกันก็คือเกือบๆแถวๆ500ครั้งสมมติว่าโยน1,000ครั้งนะครับ ก็คือเหตุการณ์ที่มีลักษณะแบบสุ่มเนี่ยมันจะแสดงรูปแบบที่ชัดเจนมากขึ้นมากขึ้นเมื่อ มีจำนวน เหตุการณ์สุ่มมากขึ้นนะ รูปแบบการ ลวดลายการแทรกสอดของอิเล็กตรอนก็จะมีลักษณะคล้ายๆกันก็คือจะมองเห็น ลวดลายการแทรกสอดได้มากขึ้นชัดเจนขึ้นเมื่อ มีจำนวนอิเล็กตรอน ที่เกี่ยวข้องเนี่ยจำนวนมากนะครับอันนี้เป็นลักษณะสำคัญในทฤษฎีควอนตัม นะบังเอิญในคอร์สนี้เราไม่ได้เรียนตรงนี้ในรายละเอียดแต่ว่ามันเป็นลักษณะที่สำคัญก็คือ เราบอก ต่อมามีผู้เสนอสมมติฐานนะครับแล้วก็มีการ พิสูจน์ไม่ว่าจะทางตรงหรือทางอ้อมก็ตามจากการทดลองเนี่ยชี้เห็นว่า ไอ้คลื่น ที่วิ่งมาพร้อมกับอิเล็กตรอนเนี่ยนะครับ มันเป็นคลื่นที่กำหนดความน่าจะเป็น ในการพบอิเล็กตรอนนะฮะกำหนดความน่าจะเป็นในการพบอิเล็กตรอนก็คือตำแหน่งของจุดๆของอิเล็กตรอนพวกนี้ นะครับ ถ้ามันมาจำนวนน้อยๆเนี่ยก็จะมองเห็นลักษณะเหมือนกันเป็น เกิดเหตุการณ์แบบสุ่ม นะครับเพราะว่ามันอธิบายด้วยความน่าจะเป็นแต่เมื่อจำนวนมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น เราก็จะพบว่าตำแหน่งนี้คือตำแหน่งที่มีความน่าจะเป็นสูงก็คืออิเล็กตรอนก็จะมาตกตรงนี้มาก บริเวณนี้คือบริเวณที่ความน่าจะเป็นต่ำอิเล็กตรอนก็จะมาตกตรงนี้ไม่มาก นะครับซึ่งเราจะเห็นรูปแบบตรงนี้ได้ชัดเจน มากขึ้น นะครับ ถ้าเราตีความคือเราจะเข้าใจ ผลที่เกิดขึ้นตามนี้เมื่อเราตีความว่าไอ้คลื่นที่วิ่งมาเนี่ยเป็นคลื่นของความน่าจะเป็นตรงไหนที่มีแอมพลิจูดมากอย่างเช่นเกิดการแทรกสอดแบบเสริมกันก็คือตำแหน่งที่มีความน่าจะเป็นมากตรงไหนที่มีแอมพลิจูดน้อยอย่างเช่นตรงนี้เกิดการแทรกสอดแบบหักล้างกัน ก็จะมี ความน่าจะเป็นน้อยนะครับ ซึ่งไม่ใช่เฉพาะอิเล็กตรอนเท่านั้นนะครับที่ สามารถจะเกิดลวดลายการ แทรกสอดได้นะจากการทดลองพบว่า ไม่ว่าจะใช้โปรตอนหรือนิวตรอนอย่างในรูปนี้หรืออะตอมทั้งอะตอมเลย นะครับ มาทำให้เกิดการมาผ่านช่องเปิดแคบนะหรือว่ายิงให้เกิดการกระเจิงจาก อะตอมนะหรือในผลึกเนี่ยนะมันก็สามารถจะเกิดลวดลายการแทรกสอดได้อย่างในรูปนี้นะครับก็คือ แกนตั้งเนี่ยเป็น เวลาเรายิงนิวตรอนเข้าไปแล้วดูว่านิวตรอนที่ ผ่านออกมาจากช่องเปิดแคบเนี่ยถ้าเกิดตรงไหนที่เป็นพีคก็คือตำแหน่งที่มีโอกาสพบสูงถ้าตรงไหนที่เป็นท้องเป็นหลุมอย่างนี้ก็คือมีโอกาสต่ำซึ่งเราก็จะพบว่าเกิดลวดลายลักษณะของลวดลายการแทรกสอดเกิดขึ้นอันนี้คืออะตอมฮีเลียมนะ ก็เกิดลักษณะของลวดลายการแทรกสอดเกิดขึ้นเช่นเดียวกัน มันโดยสรุปก็คือ อนุภาคทุกชนิดนะไม่ใช่เฉพาะอิเล็กตรอน ที่ จะเกิดลวดลายการแทรกสอดเกิดขึ้นได้ แต่ประเด็นก็คือความยาวคลื่นของคลื่น สสารที่วิ่งไปกับอนุภาคเนี่ย ยิ่งมวลของอนุภาคมีค่ามาก เราก็จะพบว่าความยาวคลื่นมีค่าน้อยนะครับซึ่งอันนี้เรามองเห็นได้ง่ายๆจาก สมมติฐานของเดอบรอย นะที่บอกว่า แลมดามีค่าเท่ากับ h ส่วน p ใช่ไหมครับ ซึ่งถ้าไม่คิดผลในทางสัมพัทธภาพเนี่ยก็คือ h ส่วน mv จะเห็นว่าถ้า M มีค่ามากอย่างเช่นเป็นอนุภาคในระดับมหภาคหรืออย่างตัวเราเนี่ยนะเดิน นะครับในขณะที่ h เนี่ยมีค่าน้อยมาก มีค่าอยู่ในลำดับขนาดของ 10 ยกกำลังลบ34 ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นถ้า m มากต่อให้ v ไม่มากเนี่ย เราก็จะพบว่าโมเมนตัมตัวนี้จะมีค่ามากซึ่งทำให้ค่าแลมด้านี่มีค่าน้อยมากจนกระทั่งไม่สามารถจะสังเกตได้ เพราะว่าในการสังเกตสมบัติความเป็นคลื่นเนี่ยส่วนใหญ่เราจะสังเกตจาก ลวดลายการแทรกสอดนะครับก็คือมองเห็นลวดลายการแทรกสอดในลักษณะอย่างนี้ นะครับ แต่ลวดลายการแทรกสอดจะเกิดได้ก็ต่อเมื่อช่องเปิดระยะห่างระหว่างช่องเปิดหรือว่าถ้าเป็นลวดลายการเลี้ยวเบนก็คือความกว้างของช่องเปิดเนี่ยจะต้อง มีขนาดใกล้เคียงกับความยาวคลื่น นะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดความยาวคลื่นมี ขนาดเล็กมากๆนะ เราก็ไม่สามารถจะหาช่องเปิดมาเพื่อทำให้เห็นลวดลายการแทรกสอดได้นั่นคือเหตุผลว่าทำไม ไอ้สมบัติความเป็นคลื่นของอนุภาคเนี่ยมันจึงปรากฏ กับอนุภาคที่มีขนาดเล็ก ในระดับอะตอมหรือเล็กกว่าเพราะว่าอนุภาคพวกนี้จะมีมวลตรงนี้ค่อนข้างน้อยใช่ไหมครับพอมีมวลตรงนี้น้อย โมเมนตัมก็จะน้อย ถึงแม้ h จะน้อยก็ตามแต่พอโมเมนตัมน้อยค่าแลมด้าก็จะมีค่ามากพอสมควรพอที่จะทำให้เราสังเกตเห็นสมบัติความเป็นคลื่นได้ ทีนี้จากการที่อิเล็กตรอนแสดงสมบัติความเป็นคลื่นเนี่ยนะครับมันก็เลยทำให้เป็นเหตุผลส่วนหนึ่งนะครับ ที่ทำให้มีคน เกิดความคิดว่า ถ้าเราจะใช้อิเล็กตรอนเนี่ยแทนแสง เพื่อใช้ในกล้องจุลทรรศน์ชนิดพิเศษเนี่ย ก็น่าจะทำให้เรามองเห็นวัตถุที่มีขนาดเล็กมากๆในรายละเอียดที่สูงมากขึ้นนะเหตุผลที่สำคัญก็เพราะว่าถ้าเราเทียบกับ กล้องจุลทรรศน์แสงเนี่ยปัญหาที่เราที่มีซึ่งเราเคยพูดถึงไปแล้วก็คือว่า เวลาเราจะส่องดูของที่เล็กมากๆเนี่ยปัญหาคือกำลังแยกของกล้องเนี่ย พอหรือเปล่าเพราะถ้าเกิดกำลังแยกของกล้องไม่พอเนี่ย จุดซึ่งควรจะแยกออกเป็น2จุดเราอาจจะมองเห็นเป็นจุดเดียวซึ่งก็จะทำให้เรามองไม่เห็นรายละเอียดของวัตถุที่มีขนาดเล็กมากๆทีนี้กำลังแยกของกล้องเนี่ยนะฮะเราเคยพูดไปแล้วว่ามันขึ้นอยู่กับความยาวคลื่น ใช่ไหมครับ มันขึ้นอยู่กับ ความยาวคลื่น ก็คือยิ่งความยาวคลื่นที่เราใช้ในการไปส่องไอ้วัตถุเนี่ยมีความยาวคลื่นสั้นเท่าไหร่ ก็จะทำให้กำลังแยกของกล้องเนี่ยมีค่ามากขึ้นเท่านั้น ทีนี้ในกรณีของอิเล็กตรอนเนี่ยจะเห็นว่า ถ้าเรามองอิเล็กตรอนเป็นคลื่น คลื่นของอิเล็กตรอนอันนี้ก็จะมีความยาวคลื่นที่น้อยมาก นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราใช้หลักการคล้ายๆกันเนี่ยเน้นนะครับว่าเป็นแค่เป็นส่วนหนึ่ง นะฮะไม่ใช่ทั้งหมด แต่ถ้าเราใช้หลักการคล้ายๆกันเนี่ยในการเอาอิเล็กตรอนเนี่ยแทนแสงเพื่อส่องลงไปยัง วัตถุต่างๆเนี่ย ก็จะทำให้ไอ้ กล้องจุลทรรศน์ที่ใช้อิเล็กตรอนแทนแสงเนี่ย มีกำลังแยกสูงมาก นะครับเพราะว่า ความยาวคลื่นที่ใช้เนี่ยสั้นมากนะครับนั่นก็เป็นส่วนหนึ่งที่เป็น ทำให้เกิดแนวความคิดของ กล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอน นะครับก็คือใช้อิเล็กตรอนเนี่ยแทนแสงส่องลงไปบนตัวอย่างแล้วมีได้ทั้ง2แบบนะครับกล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอนโดยทั่วไปจะมี2แบบก็คือให้มันสะท้อนออกมาหรือให้มันส่องทะลุผ่านเข้าไปใน sample ในตัวอย่างนะครับแล้วก็ใช้กระบวนการทาง เรียกว่า image processing นะครับในการ ประมวลผลรูปภาพเนี่ย ทำให้เกิดเป็นภาพของตัวอย่างขึ้นมานะครับ แต่ จะยังไงก็แล้วแต่อิเล็กตรอนเนี่ยมันไม่ใช่แสง นะครับ เวลาที่เราจะทำให้เกิด การ หักเหของ ลำอิเล็กตรอนเนี่ยนะเราไม่สามารถจะเอาเลนส์เหมือนกับแสงไปเลนส์ปกติที่เป็นแก้วเหมือนกับแสงไปรับได้นะครับ แต่อิเล็กตรอนเนี่ยเป็นอนุภาคที่มีประจุ เพราะฉะนั้น เราอาจจะใช้สนามแม่เหล็ก ทำหน้าที่คล้ายๆกับเลนส์ก็คือใช้ในการ บีบ เกิดเป็นเลนส์รวมแสงหรือทำให้ลำของอิเล็กตรอนบานออกเกิดเป็นเลนส์กระจายแสง ก็ได้ นะครับซึ่งเราก็จะใช้สนามแม่เหล็กนี้แทนเลนส์ในเหมือนกับเลนส์แก้วในกรณีของแสงตามปกติ แล้วก็เอาลำอิเล็กตรอนนี้ไปส่องดู ตัวอย่าง นะครับอย่างในรูปนี้ก็เป็นตัวอย่างของ ภาพของแมลง นะครับที่ใช้ตัวกล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอนซึ่งจะเห็นว่าให้รายละเอียดที่สูงมากนะครับเห็นรายละเอียดของลูกตาของแมลง เห็นเป็นรายละเอียดค่อนข้างเยอะซึ่ง ตรงนี้เนี่ยกล้องที่ใช้แสงไม่สามารถทำได้เพราะว่ามีกำลังแยกไม่พอนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของการประยุกต์อันหนึ่งของ สมบัติความเป็นคลื่นของอนุภาคนะครับ